ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ท่านตัดมาทั้งหมดเนี่ย การดูกายเนี่ยเป็นเรียกว่าโมกขธรรม ธรรมที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ตัวนี้ เป็นธรรมที่สำคัญมากการดูกายนะ ที่ว่ามหาสติปัฏฐานสี่ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมเนี่ย การดูกายนี่มันเป็นเบื้องต้นถ้าเราดูกายเรารู้กายเราเนี่ย เราก็จะดับทุกข์ได้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ การดูกายในที่นี้ก็คือดูกายก็ให้รู้ว่ากายเนี่ยดูกายเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่เราดูลมหายใจเลยดูลมเข้าดูลมออกเนี่ย นี่ก็คือการดูกายเหมือนกัน ให้เรารู้ว่าเนี่ยถ้าเราไม่มีลมเข้าลมออกเนี่ย กายนี้ก็อยู่ไม่ได้ ถ้าลมหายใจเข้า ไม่หายใจออกเราก็ตายกายนี้มันตาย ถ้าเรากายนี้มันตายเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเราอยู่เราเป็นจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ เราก็ต้องไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูลมหายใจเนี่ยก็เป็นการดูกาย กายนี้เราจะตั้งอยู่ได้ก็เมื่อมีลมหายใจ เขาเรียกว่า มันมันต่อเนื่องกันมา ดูลมเข้าลมออกเนี่ยลมเข้าลมออกหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเขาเรียกว่าเราก็ตายนี่การฝึกตายเหมือนกันเขาเรียกว่า ตาย เรียกว่าคณิกะ เหมือนหายใจเข้ามันหายใจเข้า ไม่หายใจออกเราก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าเราก็ตาย การหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เนี่ยเราตายอยู่ตลอดเวลาแต่เรามันไวที่เรา ดูไม่ทันการตายตรงนี้ก็จะเหมือนดูไม่ทัน เขาเรียกว่าตายชั่วขณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูกายเนี่ยสำคัญ การดูกายเนี่ยให้เรารู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรานะ กายนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ที่เราเคยแนะนำกันไปแล้วเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ ถ้าจิตวิญญาณเรารู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราเราก็จะแยกรูปแยกนามอย่างที่เขาบอก กายของเราเนี่ยร่าง กายร่างกายของเราประกอบด้วยสองส่วน ก็คือรูปกับนามรูปก็คือธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่เรียกว่ารูป นามก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาในที่นี้ก็คืออารมณ์นะไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาเวทนาตัวนี้ก็คือ อารมณ์ เวทนา เวทนาคืออารมณ์ เวทนาตัวนี้ก็คือ ที่เรารู้ รู้สุขรู้ทุกข์ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์หรืออารมณ์เฉยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเจ็บปวดทุกขเวทนาอย่างนั้นไม่ใช่ อันนี้เป็นอารมณ์เวทนาตัวนี้คืออารมณ์ เวทนาสัญญาก็คือความจำถ้าเราความจำไม่ดีเราก็จะจำคนไม่ได้ก็เหมือนคนอัลไซเมอร์ คือความจำเสียเขาก็จะจำไม่ได้จำลูกจำหลานไม่ได้ เวทนาสัญญาสังขารคือการปรุงแต่ง เห็นไหมเราจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้อง บางคนอะปรุงแต่งแล้วอยากอยากจะทำบุญแต่ไปทำบาปสังขารตัวนี้คือการปรุงแต่งจิตของเรา สังขารมีสองตัวคือ ปรุงแต่งกายกับปรุงปรุงแต่ง สังขารการปรุงแต่งตัวเนี้ยมี ปรุงแต่งอย่างเงี้ยร่างกายธาตุทั้งสี่ปรุงแต่งกันมาเป็นกายนี้ แต่สังขารตัวนี้หมายความว่าเราปรุงแต่งในการคิดจะทำบุญทำบาปเนี่ยก็เรียกว่าสังขารการปรุงแต่งตัวเนี้ยปรุงแต่งจิต มันมีปรุงแต่งจิตกับปรุงแต่งกายในที่นี้เราพูดถึงกลุ่มปรุงแต่งจิต แล้ววิญญาณวิญวิญญาณนี่ความรู้สึกตอนนี้เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ วิญญาณตัวนี้มันเป็นตัวบันทึกไว้ เป็นบันทึกทำบุญทำบาป เราถึงมี มีบุญมีบาปที่มันจะต้องตามเราไปเขาเรียกว่ากรรมกรรมก็คือการกระทำของเราเนี่ย มันจะบันทึกไว้หมดทำดีทำไม่ดี ตัวนี้ ตัววิญญาณนี่จะบันทึกไว้หมดพอถึงเวลาเราจะเราตายจากชาตินี้แล้วมันจะมีกรรมนำวิญญาณเราไปเกิดอีกที เราไม่ได้ไปเกิดเองนะมันต้องมีกรรมนำเราไปเกิด เราไปเกิดในที่ถ้าเราทำดีเราก็ไปเกิดในที่ดีเราทำชั่วเราก็ไปเกิดในที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา มาปฏิบัติจนเราสามารถแยกกายแยกจิตได้ตัวเนี้ย เราก็ถือว่าเราสุดยอดละตอนนี้ก็คือเนี่ย เราทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วถ้าเราสามารถ ให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราเราแยกรูปแยกนามอย่างที่เขาบอกแยกรูปกับนามออกจากกัน มาปฏิบัติถึงขั้นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ละกายกับใจนี่มันคนละส่วนกัน ถึงตอนนั้นถึงตอนนั้นเราถ้าเรารู้ว่ากายกับใจคนละส่วนกันกายนี่มันแก่เราก็เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของกาย กายมันเจ็บมันป่วยมันเป็นโรคต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของกายเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ ถึงแม้กายนี้มันจะตายมันก็เรื่องของกายมันไม่ใช่เรื่องของเราเลย เราคือจิตวิญญาณที่จะไปต่อ ตอนนี้เราเตรียมเสบียงไว้เรียบร้อยแล้วอย่างพวกเราเนี่ยมาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราพร้อมแล้วพร้อมอยู่พร้อมไปนะถึงแม้เรายังไม่ได้อริยะขั้นไหนก็ตาม จากการที่เรามารู้มาฝึกปฏิบัติรู้ละกายกับใจนี่มันคนละส่วนกัน กายเนี่ยมันต้องเดี๋ยวมันมันหมดมันมีอายุการใช้งาน แต่จิตวิญญาณนี่ไม่มีอายุการใช้งานมันมันไปตลอด พอกายเราตายตรงเนี้ยกายร่างกายมันตายไปแล้วจิตวิญญาณเราก็ไปหาที่อยู่ใหม่ หาที่อยู่ใหม่ที่อยู่ใหม่ดีไม่ดี มันก็อยู่ที่การกระทำของเรานะเราทำดี ผลดีเนี่ยจะทำให้เราไปเกิดในสุคติ เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพรหมโลกหรือเข้านิพพานไป นี่นี่ว่าไปทางดี ทางไม่ดีก็คืออบายภูมิทั้งสี่คือสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นี่คือ ไปไม่ดี ตอนพวกเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเรามีพร้อมหมดละเรามีทานเห็นไหมทานนี่จะทำให้เราในชาติต่อไปเราจะมีความพร้อมเราจะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะดี เห็นไหมเรารักษาศีลมาดีต่อไปในชาติต่อไปเราก็จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณดี มีอาการครบสามสิบสอง แล้วเราจะมีสติปัญญาดีจากการเรามาวิปัสสนาญาณตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ถึงแม้เราจะยังไม่ได้อริยะก็ตามนะจากการที่เรามา ฝึกปฏิบัติจนมีวิปัสสนาญาณได้คิดในทรงฌานได้ เกิดในชาติต่อไปเราก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี พอเรามีสติปัญญาดีเห็นไหมนี่เราเลือกเกิดละ ตอนชาตินี้ชาติที่แล้วเราไม่รู้เราทำอะไรมาบ้างแต่ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่ ที่จะ ไปเกิดเป็นอะไรเห็นไหมเราเลือกเกิดละ เราเลือกเกิดแล้วเราเลือกเป็นได้ละเห็นไหมเพราะเรา ทำไมถึงบอกว่าเลือกเกิดได้ไหมเราทำบุญมาเยอะเราก็ต้องไปเกิดในที่ดีอยู่แล้วเห็นไหมเราเลือกเกิดในครอบครัวที่ดีมีฐานะการครบสามสิบเราสามสิบสองมีสติปัญญาเป็นคนเฉลียวฉลาดเรียนหนังสือเก่งจากการเรามาปฏิบัติธรรมเห็นไหมตอนนี้ถ้าเราเลือกเป็นเห็นไหมเราจะไปทำงานอะไรเราก็สามารถเลือกที่จะเป็นได้เพราะเรา เรียนหนังสือเก่งสอบตรงไหนเราจะเป็นอะไรเราก็สอบติดได้หมด เพราะเรามีสติปัญญาดีนะเราเลือกเกิดแล้วเราเลือกเป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเราจะไม่กลัวตายกันถึงแม้เรายังไม่ได้อริยะก็ตาม อย่างที่บอกคนที่ คนเราแบ่งเป็นสี่ประเภท พวกที่กลัวตายกับพวกไม่กลัวตายพวกกลัวตายก็มีสองประเภท พวกไม่กลัวตายก็มีสองประเภทพวกกลัวตายนี่คือพวกไม่ทำบุญเลย พวกไม่เชื่อเรื่องบุญไม่เชื่อเรื่องบุญกุศลนะไม่ทำบุญเลยตลอดชีวิตมาไม่ทำบุญทำแต่บาปคือความชั่วทั้งหลายทำ พอถึงเวลาจะตายอ่ะถึงตอนนั้นจิตมันจะรู้เลยว่าโอ้ มันมีนี่ชาติหน้ามันมีนี่มันไม่ใช่ว่าไม่มีนะทีนี้เขารู้ละจากการที่เขาไม่ได้ทำความดีไปเลยเห็นไหม พอถึงเวลาจะตายโอ้โหตาเหลือกละพวกนี้จะกลัวโวยวายโวยวายไม่อยากตายเพราะรู้ว่าตายไปเนี่ย ต้องไปไม่ดีแน่นอนพวกนี้ก็จะกลัวตาย และอีกพวกหนึ่งก็คือพวกทำบุญเอาหน้าตรงนี้ก็เอออย่างเนี้ยที่เราเห็นหลายๆคนที่เออคนมีเงินเนี่ยนะชอบทำบุญเอาหน้าตรงไหนดังก็จะไปทำตรงนั้นมีชื่อมีเสียง ตรงไหนที่เขามีให้ ลงชื่อเนี่ยบางทีบางคนคนรวยบางคนเนี่ยวัดเล็กๆไม่ทำหรอกชอบทำวัดใหญ่ๆอาจจะได้มีชื่ออาจารย์นู้นอาจารย์นี้ แต่วัดเล็กๆก็ไม่ได้ทำกัน อย่างนั้นนะก็ได้ไปละบางคน เหมือนกับบางคนเนี่ยไม่รู้จักกันหรอก บางทีงานศพงานแต่งเนี่ยโผล่เข้าไปไม่รู้ใคร ไปหาเสียงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไป ตรงเนี้ยถามว่าได้บุญไหมก็ไม่ได้บุญหรอกไปเอาเพื่อหวัง หวังจะได้ให้เราไปลงคะแนนให้อะไรอย่างนั้นนะ พวกนี้ก็ไม่ได้บุญพอถึงเวลาตายกลัวตายละเพราะบุญตัวเองถึงแม้ตัวเองจะเสียเงินไปแต่ หวังได้มันก็ได้ไปละ ได้ชื่อได้เสียงได้คะแนนไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีบุญที่จะได้เพราะ จุดประสงค์ในการทำบุญน่ะก็คือหวังอย่างอื่นไม่ได้หวังบุญ ก็ไม่มีบุญคนประเภทนี้พอถึงเวลาจะตายเนี่ยโอ้โหกลัวตายเพราะรู้ว่าตัวเอง ไปเกิดในที่ไม่ดีแน่นอนเพราะตัวเองไม่ได้สะสมบุญไว้ ก็ประเภทไม่กลัวตายสองประเภทก็คือพวกที่ ทำบุญทำกุศลต่างๆทำบุญทำทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยรู้ว่าตายไปสะสมไว้ละเสบียงพวกนี้เสบียงไว้เลี้ยง รับรองว่าเออชาติต่อไป ไปเกิดในที่ดีแน่นอน อย่างน้อยๆเกิดมากลับเป็นคนที่เป็นคนร่ำคนรวย หรือเกิดไปเป็นเทวดาไปเกิดพรหมโลก ก็ไม่กลัวตายรู้ว่าอ๋อ เราเรา เตรียมเสบียงสำหรับเดินทางพวกนี้ก็จะไม่กลัวตายพวก พวกคนแก่เห็นไหมคนแก่ๆบางคนเนี่ยชอบใส่บาตรตอนเช้าจิตจับพระไว้ไปทำบุญที่วัดพวกนี้ถึงเวลาตายจะไม่ไม่กลัวตายเพราะรู้ว่าทำบุญทำกุศลไว้ ไว้มากแล้ว และอีกประเภทหนึ่งพวก ปฏิบัติธรรมได้ถึงอริยะ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปอย่างเงี้ยก็รู้ละ ได้ไปพอพระโสดาบันเนี่ยเต็มที่อีกเจ็ดชาติเนี่ยไม่ลงนรกแน่นอน พวกนี้ก็จะไม่กลัวตายพร้อมอยู่พร้อมไปตายก็ไม่เป็นไรผ่านไปอีกชาตินึงเห็นไหม เพราะอีกที่เต็มที่ก็อีกเจ็ดชาติหรือสามชาติหนึ่งชาติอ่ะตายไปอ่ะเดี๋ยวกลับกลับไปเป็นเทวดาหรือเป็นคน ก็ผ่านไปละเดี๋ยวถึงเวลา เต็มที่อีกเจ็ดชาติหรือสามชาติเข้านิพพานไป ประเภทนี้อริยะทั้งหลายก็จะไม่กลัวตาย ใช่ไหมก็คือคือพวกนี้จะไม่กลัวตายเพราะเราเตรียมเตรียมตัวตายไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การตายเนี่ยมันไม่ได้ว่า มันจะเป็นจิตจุดสิ้นสุดนะ คือร่างกายเนี่ยมันเผาทิ้งไปละ ฝังไปละให้เป็นอาหารสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยที่จะไปต่อเนี่ย เพราะฉะนั้นนะก่อนหน้านั้นนะในชาติก่อนเราอาจจะ ไม่รู้หรือจำไม่ได้ ผ่านมาอย่างก็เหมือนทั่วๆไปใช้ชีวิตทั่วๆไปอ่ะ ทำดีมั่งทำชั่วมั่งเห็นไหมชีวิตเรา ทุกวันนี้ที่ผ่านมาตลอดชีวิตเราที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนถึงป่านนี้ถึงอายุขนาดนี้นะเรามีทั้งสุขทั้งทุกข์ มีทั้งสุขทั้งทุกข์เห็นไหม ช่วงไหน ความไม่ดีให้ผลความชั่วให้ผลเราก็มีความทุกข์ ช่วงไหน กรรมดีให้ผลเราก็จะมีความสุขเห็นไหมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เห็นไหมถ้ากรรมชั่วให้ผลเห็นไหมเราก็อยู่ร้อนนอนทุกข์เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในในชาติก่อนๆเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องทำอะไรมาบ้าง พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ชาติปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุด เรามีทานมีศีลภาวนาหรือยังพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าอย่างนี้ ให้เราอ่ะอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่า ความตายจะมาหาเราได้ตลอดเวลาอย่างที่เราเห็นน่ะบางคน ยังอยู่ไม่ได้ถึงหนึ่งวันของสวรรค์ชั้นจาตุมเลยมาห้าสิบปียังไม่ถึงตายไปก่อนละ เพราะการพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการตายของ คนเนี่ยมันมีสี่ประเภท หนึ่งตายเพราะอาหารอย่างอาหารเนี่ย อาหารเนี่ยไม่ใช่ว่า คนกินก็ตายได้นะอาหารเนี่ยอาหารกินอาหารเนี่ยบางทีอาหารกินอาหารที่ติดเชื้อโรคเราก็ตายได้ถึงแม้บางอย่างอาหารนั้นถึงแม้จะมีเชื้อโรคแต่ถ้าเราไม่กินลงไปเราก็ไม่ตาย แต่บางอย่างเนี่ยมันถึงเวลาของมันเนี่ยเอากิน บางทีมันเป็นเชื้อโรคบางคนอาหารเนี่ยกินอาหาร ย่อยยากใช่ไหมท้องอืดท้องเฟ้อ ก็เป็นโรคได้ไม่สบายได้คนเราเนี่ยไม่สบายเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันมีอยู่ ถึงบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยถึงแม้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนเนี่ย มันมีสี่สาเหตุสาเหตุที่หนึ่งก็คืออาหาร อาหารสุกๆดิบๆทำให้เราท้องเสียได้ต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะอาหาร บางคนอาหารไม่ย่อยกินแล้วอาหารไม่ย่อยอาหารเป็นพิษแล้วก็ไม่สบายได้ อากาศนะประเภทที่สองคือเจ็บป่วยเพราะอากาศ อย่างเงี้ยพอ อากาศเย็นหน่อยเราก็จะเป็นหวัดกันละใช่ไหมพออากาศ ร้อนหน่อยเราก็จะไม่สบายตัวเป็นไข้เป็นอะไรได้ก็คือไม่สบายเพราะ อากาศ อากาศร้อนอากาศเย็นก็ไม่สบายได้หมด ประเภทที่สามก็คือ ป่วยการป่วยของเราป่วยด้วยจิต คนที่บางคนเนี่ยเป็น จิต คิดมากเป็นโรคจิตคิดมากคิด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  คิดยังไงก็ตีไม่จดไม่แตกบางคนคิดจนเป็นบ้าคิดจนนอนไม่หลับบางคนนอนไม่หลับ คิดแต่เรื่องเดิมๆวนไปวนมาคิดเรื่องเดิมอย่างที่เห็นทั่วไปที่เราเห็นบางคนเนี่ย วิกลจริตไปก็มีเพราะว่าคิดไม่ตกที่เราเรียกว่าคนบ้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่อยู่โรงโรงพยาบาลพวกศรีธัญญาพวกอะไรพวกนั้นนะ พวกนี้ก็เนี่ย ป่วยเพราะจิต จิตคิดคิดคิดไม่ตกคิดไปคิดมาเห็นไหมคิด คิดจนไม่รู้จะคิดยังไงคิดจนตัวเองบ้าไปเห็นไหม เนี่ยก็เพราะเจ็บป่วยเพราะโรคจิต ไอ้ประเภทที่สี่เจ็บป่วยเพราะกรรม กรรมก็คือการกระทำของเราเมื่อชาติก่อนแล้วชาติก่อนเราทำอะไรมาเห็นไหม ชาตินี้เราก็เจ็บป่วยด้วยกรรมเก่าของเราเรียกว่ากรรมเก่า เพราะกรรมของเรากรรมเก่าของเราเนี่ยมันกรรมคือการกระทำของเราในชาติก่อน ที่เราทำไว้เห็นไหมพอมาถึงเวลามันก็จะให้ผลเรา กรรมเนี่ยมันเหมือนเงาตามตัวเราตลอด แต่ว่ามันก็รอจ้องเราอยู่ ถ้าเรามีกรรมดีเนี่ยกรรมชั่วก็จะทำอะไรเราไม่ได้ มันก็จะจ้องเล่นงานเราถ้าวันไหนที่เรา เราทำกรรมกรรมดีหรือบุญเราหมดเราก็จะ อยู่ร้อนนอนทุกข์มีเหตุอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับเรา อย่างเงี้ยก็จะอาจบางคนเนี่ยไม่สบายเพราะกรรมเก่า บางคนเนี่ยโรคพิษรักษาไม่หาย บางทีอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาเฉยๆนะก็เรียกว่ากรรมเก่า บางคนอยู่ ในชาติก่อนเห็นไหมผิดศีลข้อหนึ่งมากักขังนวงเหนียวสัตว์ทั้งหลายไว้ ทำให้เขามีความทุกข์เห็นไหมในชาตินี้ตัวเองก็ ล้มเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุรักษาไม่หาย เพราะนี้เรียกว่าการเจ็บป่วยเกิดจากกรรมเก่า เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าในชาติแล้วในชาติที่แล้วเราทำกรรมอะไรมาบ้าง พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าในชาตินี้เราก็ต้องสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศล กรรมเก่ามันจะตามเราไม่ทันกรรมกรรมชั่วทั้งหลายที่เราทำไว้ในแต่อดีต มันก็จะตามเราไม่ทันมันก็จ้องเล่นงานเราอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเราเหมือนเราทำบุญหนีกรรมอย่างที่บอกอะ เราก็ กรรมตรงเนี้ยเราถ้าเรามีทานมีศีลมีภาวนาเนี่ยการภาวนาเนี่ยจะได้บุญมาก กรรมเก่ามันจะตามเราไม่ทันกรรมคือการกระทำของเรานะอย่าลืม เรามันก็จะตามเราไม่ทันมันก็แต่มันก็จ้องเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะ เรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยดีแล้ว อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรไป ที่ในชาติก่อนเราไปทำเขาไว้ ก็ บุญตรงเนี้ยเราทำบุญหนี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 กรรม มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีบางประเภทเหมือนกันบางคนเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วก็ไม่มีปัญญา พอมานั่งสมาธิเขาบอกบุญได้บุญเยอะทีนี้บอกเลย เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ที่ทำไว้มาเอาคืนไปให้หมด ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วจะเข้านิพพานนะเจ้ากรรมนายเวรมาเอาคืนเอาให้หมดตรงไหนโอ้โหทีนี้ กรรมมาบานเบอะเลยทีนี้มันก็เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคือกรรมคือการกระทำของเราในชาติก่อนๆเนี่ย มันก็เหมือนเราเชิญ เชิญคนไม่ดีเข้าบ้านเราอย่างนั้นนะ มันจ้องจะเล่นงานเราอยู่แล้วเราเชิญชวนมันเข้ามาทีนี้มันก็บอมเราเลยค่ะเนี่ยเราก็ทุกข์หนักเลยโงหัวไม่ขึ้นเลยปฏิบัติไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะอย่าไปท้าทาย อย่าไปอย่าไปส่งเสริมเขาว่าเออให้มันเข้ามานะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยกรรมคือการกระทำของเราเราต้องทำบุญ ทำบุญทำกุศล ที่จะหนีมันได้ก็คือให้มันตามเราไม่ทัน ไม่ใช่ว่าเราไปท้าทายมันให้มันมาเอาให้มามันมีเคยมี เคยมีคน ทำแบบนี้นะว่าคิดว่าตัวเองแน่มาปฏิบัติธรรมแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราละชีวิตนี้โอ้โหดีดีมีความสุขอยากจะเข้านิพพานมาปฏิบัติ เจ้ากรรมนายเวรที่ไหนที่ไหนอ่ะที่เราเคยทำไว้ชาติปางก่อนให้มาเอาให้หมด สุดท้ายแทบบ้านแตกสลายขาด จากที่เงินมีดีๆโอ้โหโดนโกงโดนอะไรไปเยอะแยะไปหมด สุดท้ายแทบจะฆ่าตัวตายเลยเพราะมันไม่รอดใช่ไหม ก็ต้องไปทำบุญใหม่เอาใหม่ทีนี้ก็ต้องไป ต้องมาให้ทานรักษาศีลมาปฏิบัติธรรมก็ ค่อยๆทำไปมันถึงจะค่อยๆหลุดไปค่อยๆหนีไปได้ไม่ใช่ว่าเชิญชวนเข้ามาหมด เราก็ต้องมีปัญญาเราไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วเราทำอะไรกับใครไว้บ้าง เขารอบอมเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปทะนงตนว่าเราเก่งเรามีบุญเยอะ แบ่งบุญให้ไปมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ละ มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการ ให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องทำให้มันเป็น บ่อยๆทำให้เป็นนิสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้ก็เพราะว่าเนี่ย ถ้าเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรา อย่างที่บอกการให้ทานเนี่ยมันเป็นการทำให้เรามีเมตตา การให้การให้เนี่ยผู้ให้เป็นผู้รับ เราอย่างดูสิเราให้เงินคนอย่างขอทาน หรือเราไปซื้อของคนขายของไม่ดีเห็นไหมเราก็ไปซื้อเขาแต่ไม่ใช่ไปต่อเขาจนติดดินติดทรายนะ เขาขายไม่ดีเขาจำเป็นต้องขายเราเราก็อย่าไปต่อเขา ขายเขาไปนะเขาจะได้มีกำลังใจในการเนี้ยเขาจะดีใจว่าโอ้เรานี่เป็นคนดีมีเมตตานะออกซื้อของเขาเนี่ยเขาเขากำลังเดือดร้อนอยู่พอดีเงินเขาต้องใช้อย่างเงี้ยพอเรามีเมตตา บางทีอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทสำหรับเราอ่ะมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไปดูถูกเงินนะแต่ว่าสิบบาทยี่สิบบาทสำหรับเราอ่ะมันยัง มันยังหาได้ง่าย แต่บางคนน่ะสิบบาทยี่สิบบาทสำหรับเขานะโอ้โหมันหายากมากนะแต่ถ้าเราไปต่อเขาบางทีเขาก็อยากขายนะแต่นั่นกำไรของเขา เห็นไหมพอเราไปต่อเขามากๆอย่างเงี้ยเขาก็อยากขายแต่เขากลัวขายไม่ได้เขาก็ต้องขายเรา ขายแล้วทำยังไง เขาก็แช่งชักหักกระดูกเราแล้วโอ้ พวกนี้เห็นแก่ตัวแค่นี้ก็ต้องขอลดด้วยเห็นไหม มันไม่ดีเห็นไหมทำให้คนเขา จิตเป็นอกุศลเราก็บาปด้วยนะไม่ใช่ไม่บาปนะทำให้คนอื่นเป็นจิตอกุศลเนี่ย เหมือนเรารักษาศีลอย่างเงี้ยเรายุให้คนอื่นผิดศีลเนี่ยเราก็ยังบาปด้วยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีเมตตา เราเราพร้อมแล้วอย่างเงี้ยเราตัวเราเองเนี่ยเรา เรามีความพร้อมแล้วมีความมีความเราถือว่าเราทำบุญมาดีเราก็สงเคราะห์เราเรียกว่าสงเคราะห์คนเขา สงเคราะห์คนเขาจะได้ต่อชีวิตมาเขาจะได้เออ จากการที่เขาต้องไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเห็นไหม ตัวเนี้ยถ้าเราสงเคราะห์เขาให้เขาเนี่ย มันก็จะเป็นบุญของเราเหมือนกันนะบางคนเราให้เขาให้เขาเกินให้เขาไม่ต่อเขาเขาก็เห็นไหม เราสังเกตดูสิ ถ้าเราไม่ต่อไม่อะไรเขาแม่ค้าเขาก็จะถามเราความดีโอ้มาจากไหน ขอให้มีความสุขความเจริญเห็นไหม เขาก็จะอวยพรให้เราว่าเออให้เรามีความสุขความไหม ใจเราก็จะฟูละนี่เรียกว่าบุญนะบุญคือความสุขเพราะฉะนั้นนะ เราผู้มีปัญญาอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆส่งเคราะห์กันไป เพราะว่าเราเกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นมันเป็นที่ที่เราสะสมบุญได้ เราไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะสะสมบุญได้ เพราะทุกคนนะมีความพร้อมหมดแต่โลกมนุษย์เนี่ยที่เราจะได้ทำทาน ได้สะสมบุญได้เนี่ยก็คืออยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละ เพราะโลกมนุษย์นี่มีความแตกต่างฐานะเราก็ถึงได้ทำบุญได้ เทวดาก็ยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อจะได้มาสะสมบุญ แต่เราอ่ะมีโอกาสแล้วในการสะสมบุญเราก็ทำไป สงเคราะห์ไป ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เราก็สงเคราะห์ไป อย่าไปคิดว่าทำบุญกับสัตว์ได้บุญน้อยนะ อย่าไปคิดอย่างนั้นว่าบุญบุญดีทั้งนั้นแหละบุญคือความสุขนะเราทำแล้วมีความสุขเราก็ได้บุญละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราอย่างเงี้ยมาปฏิบัติอย่างเงี้ย ถือว่าเราโชคดีแล้วเรามีความพร้อมกว่าคนอื่นเยอะ ไหม เราต้องมีความพอเห็นไหมบางคนคนอื่นบางคนเขาพร้อมกว่าเราหมดพร้อมกว่าเรา เขามีความพร้อมกว่าเราเยอะนะบางคนทั้งฐานะการเงินมีเวลา แต่เขาไม่มีความพอเขาก็ไม่สามารถจะมาทำอย่างเราได้ อย่างเราอย่างนี้มาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราต้องมีความพร้อมด้วยมีความพอด้วยเราถึงจะมาปฏิบัติได้ ไม่ใช่ว่าต้องรอรวยก่อนบางคนรอรวยรวยก่อนมาปฏิบัติตอนนี้ยัง ยังทำมาหากินอยู่ตอนนี้แต่ถ้ารอพร้อมเมื่อไหร่จะได้ทำเกิดเราตายไปก่อนก็ไม่ได้ทำไม่ได้มาสะสมบุญเอาชาติหน้าก็เป็นแบบนี้อีก ก็ไม่ได้ปฏิบัติเมื่อไหร่จะได้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนิสที วัฏฏะตอนนี้แปลว่าวนใช่ไหม หาที่สิ้นสุดไม่ได้ สงสารก็คือไม่มีสาระเห็นไหมวนชีวิตก็เนี่ยเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายอยู่เนี่ยแหละไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เราจะหลุดพ้นจากตรงนี้สักทีพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้สักที ถ้าเราตราบใดที่เรายังไม่เข้ามาปฏิบัติธรรมโอกาสที่จะหลุดพ้นจากนี้ไม่มีเลย พระพุทธเจ้าก็ตรัสละ การที่เราจะหลุดพ้นตรงนี้ได้เราต้องทำยังไง ท่านก็บอกแล้วมา มีศีลมีภาวนา แล้ววิปัสสนาญาณเราถึงจะหลุดพ้นจากวัฏฏะตรงนี้ได้ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกโดยการที่มา รักษาศีลก่อนแล้วเราถึงจะศีลดีจะทำให้เรามีสมาธิดี สมาธิดีจะทำให้เรามีปัญญาดีปัญญาตัวนี้ก็คือจากไหน จากการที่เราทรงฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงอุเบกขา ยกจิตขึ้นมาฌานสามแล้วพิจารณาธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ไหมเราก็จะเห็นเห็นทุกข์เห็นโทษของร่างกายอย่างที่บอก กายเนี่ยมันสำคัญนะพิจารณาถ้าตราบใดที่เรารู้ว่ากายนี่มันไม่ใช่ของเรานะเรามาถูกทางแล้ว เราตัดกายได้อย่างอื่นมันก็ง่ายกายเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารักที่สุดร่างกายเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเรา แต่วันไหนที่เรารู้ว่ากายนี่มันไม่ใช่ของเรานะเราจะขนาดร่างกายที่เราอยู่กับมันมาตั้งนานเนี่ยเรายังรู้เลยว่ามันไม่ใช่ของเรา แล้วอย่างอื่นสมบัติที่มันอยู่นอกกายเรา เรายังจะยึดอีกเหรอเห็นไหมตอนนี้บางคนก็มีปัญญาอย่างพวกเราหลายๆคนเราก็มีปัญญาแล้วนะคิดพิจารณาว่าเออทรัพย์สมบัติเนี่ยนอกกายเนี่ยเราก็พอมีพอกินเราก็ถามว่าเราแสวงหาเยอะๆแล้วมันเป็นความเครียดเนี่ยไม่ได้มาปฏิบัติธรรมไม่ได้มา มัวแต่หาเงินหาเงินแล้วถามว่าหาเงินแล้วชีวิตก็ไม่มีความสุข เราไม่รู้วันไหนเราจะเป็นวันตายของเรา เพราะฉะนั้นเรา ทำมาหากินไปด้วยถ้าบางคนก็ยังไม่มีความพร้อมเห็นไหมถ้าคนมีความพร้อมแล้วก็น่าสมควรที่จะพอได้ แต่ถ้าคนเขาไม่พร้อมเนี่ยเขาไม่พอมันก็เป็นเรื่องปกติเขาจะต้อง ดูแลครอบครัวเพราะเขายังไม่พร้อมแต่ถ้าเรามีทั้งความพร้อมเราต้องมีความพอละพอแล้วเราจะมีความสุข วันไหนที่เราพอนั่นน่ะ เราจะมีความสุขมากเราจะรู้เลยว่าโอ้สุขแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว เห็นไหมถ้าเรามีความพร้อมเรามีความพอพอ หลังจากนั้นเห็นไหมเรามาปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้เลยโอ้สุขที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใครไม่อยู่ตรงนี้พูดยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกสุขที่พระพุทธเจ้าพูดถึงมันคืออะไร ตราบใดที่เรายัง ยังไม่ได้อัปปมานาสมาธิก็คือฌานสี่เนี่ย เรายังไม่รู้หรอกสุขที่แท้จริงคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ย ค่อยๆทำไปฝึกไป อย่าหยุดเดินแล้วเราทุกคนก็จะถึงจุดที่มันมีความสุขที่สุด ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธยาวๆลึกๆคิดตัวตรงๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมแล้วจะแผ่เมตตา